สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 ครับผมชื่อเกรียงไกรวงจันทร์นะครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่ออ๊อฟหรือในนามเรียกไต๋อ๊อฟนะครับ
อ๋อเหมือน
ไตมาจากอะไรอ่ะมาจากคำ
อ๋อ
ไตคือหน้าที่คนขับเรือที่พาไปหาปลาครับ
อ๋
อ่า
เป็นคือเป็นคนที่ตกหรือว่าทำเองหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นคน
ออ่ะ
เป็นคนพาไปด้วยครับหลักๆคือไตคือเป็นคนพาไปก่อนครับแต่ตกนั่นคือเรามาตกเองทีหลังครับ
พาไป
อ๋
ครับ
อ๋อ
อมาเริ่มทำอาชีพนี้ได้ยังไงอะคะ
เริ่มต้นคือตอนเล็กๆไม่เรียนนะครับเกเร
ครับ
แล้วก็ อยากมาทำงานชอบทำงาน
อ่
ครับ
แล้วก็มาตกปลาก็
า
อืม
ชอบเห็นมันสนุกดีครับท้าทายดี
อ๋อแล้วทำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่นะคะ
โอ้
เริ่มตกปลาเองนะครับลงทะเลประมาณ10 กว่าขวบครับ
อ๋อแล้วมาเป็นไตนี่เมื่อไหร่อะคะ
อืม
ประมาณ22 23
อ๋อ
เป็นลูกน้องเขาก่อน
อ๋อเหรอ
ครับ
อืม
เริ่มจากไปเป็นลูกน้องก่อนคือก่อนหน้านั้นไม่ได้ทำงานอย่างอื่นมาก่อนเลยถูกไหมคะ
จริงๆบ้านทำสวนยางพาราครับกับรับเหมาก่อสร้างครับ
เออแล้วทำไมไม่อยากทำสวนรับเหมาก่อสร้างกับที่บ้านนะคะ
ครับ
มันอยู่ในกรอบนะครับผม
อ่า
เยอะ
เรามันสายลุย
ครับ
เหรอ
อ่า
ก็เลยขอตังค์แม่ มาทำในส่วนหนึ่งก็ใช้หนี้แม่ไปเรื่อยๆมาทำธุรกิจเนี่ยครับ
อ่า
เล่าวิธีการทำงานให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับ
การทำอาชีพนี้เขาต้องเริ่มจากอะไร
ก่อนอื่นคุณต้องเตรียมตัวนะครับตั้งแต่การคุณจะมีออกไปตกปลาวันนี้ดูคลื่นดูลมเช็คสภาพอากาศ
ครับ
เตรียมเหยื่อเตรียมคันเบ็ด เตรียมอุปกรณ์เตรียมลูกน้องเตรียมทีมงานว่าเราจะไปกี่วัน
อืม
กำหนดว่า
อืม
น้ำแข็งพอไหมเราจะเข้าเมื่อไหร่ได้ปลาแค่ไหนต้องวางแผนทุกอย่างครับ
โอ้โห
อ๋อเหมือนไกด์เหรอครับคล้ายๆไกด์
อ๋อแล้ว
ใช่ครับประมาณนั้นครับคล้ายๆกันครับ
อ๋อคล้ายๆไกด์ ลูกค้าส่วนใหญ่นี่คือเป็นคนที่ชอบตกปลาที่เป็นมือสมัครเล่นหรือว่ามืออาชีพก็มีครับ
มีทั้งหมดเลยครับ
อืม
เขาตกมาขายต่อหรือว่าเขาตกมาเพื่อ ตก
หลักๆบางคนก็ตกมาขายครับบางคนก็ตกเอาไปทานครับ
อ๋อ
ครับ
รายได้หลักๆมาจากทางไหนบ้างคะ
หลักๆผมน่าส่วนมากจะเป็นตกปลาขายครับแล้วก็พอตกปลาว่างจากตกปลาขายลูกค้ามาก็เป็นพาเพื่อนไปเที่ยวพาอะไรไปเที่ยวแบบนี้ครับ
อืม
อ่า
ครับ
ลักษณะนี้
เคยได้ปลามากที่สุด เท่าไหร่ฮะ
ประมาณ3 วันเคยได้มากสุดประมาณ600 โลครับ
โห
เฮ้ย600โล
ครับ
ส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรฮะ
เป็นปลากระมงมั่งหัวเสี้ยมมั่ง เป็นแทบทุกสายพันธุ์เลยครับ
นะฮะ
โห
ครับ
เรือลำแรกเนี่ย
ครับ
ได้มายังไงคะ
เริ่มต้องทีแรกต้อง ผมแล้วก็พี่น้องพี่แล้วก็น้องชายชอบตกปลา พอชอบตกปลาเสร็จเราก็ จะซื้อเรือเนาะจะต้องซื้อให้ใหญ่หน่อย พ่อกับแม่ก็เอาแล้วแต่ลูกจะทำก็ซื้อให้มันใหญ่นิดนึงพอซื้อให้มันใหญ่เสร็จ มันก็ต้องเราไม่เป็นนี่เพราะเราไม่ใช่เด็กทะเลเราเป็นเด็กบกก่อน
เออ
ครับเราก็ซื้อจ้างเขาขับ
เออ
ผมก็ใช้ชีวิต ครับลำนี้เลยครับ
โอ้โห
นี่ลำแรก
ใช่ครับ
อืม
ผมก็ใช้ชีวิตโดยการเป็นเด็กเรือซะอยู่ในเรือเลย
ครับ
ครับ
อ๋อ
ทำทุกอย่างที่ลูกน้องบอก
อ๋อ
ทำทุกเดี๋ยวคุณเป็นเจ้านาย
ครับ
ทำทุกอย่างที่ลูกน้องบอก
จริงๆใช่เขาบอกว่ามันต้องดูแลลูกค้าแบบนี้เตรียมแบบนี้อะไรทุกอย่างกระทั่งการจัดการซื้อของเราก็ มันคืองานบริการเนาะแบบนี้เลย
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
เรือลำแรกนี่ราคาเท่าไหร่นะคะ
700,000ครับ
โห
700,000 กว่าบาทตกแต่งหมดไปเกือบ2 ล้านครับ
ไอ้จ้า
ทำไมมันตกแต่ง เยอะขนาดนั้นนะฮะ2 ล้านมันต้องทำอะไรฮะ
ก็ ถ้าเราใช้ในการเรือประมงเลยมันก็ทำได้ครับแต่ในเมื่อเรามีเพื่อนที่อยากมาตกปลาที่สบายขึ้นเรามี เหมือน รับลูกค้าได้แล้วก็ตกปลาตัวเองที่สบายขึ้น เราก็จัดที่นอนทำที่นอนทำ มีลานที่สำหรับทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นทำทุกอย่างเลยครับ
อืม
อืม
มันก็เลยกลายแพงเรื่องไม้เรื่อง ห้องปลาเป็นห้องเหยื่ออุปกรณ์ที่หาปลาที่ดีขึ้นผมก็ซื้อใหม่ทำใหม่หมดเลยครับ
อ๋อ
อืม ครับ เคยแบบทำไปแล้วขาดทุนไหมฮะ
มีบ้างครับ ของในน้ำกะเกณฑ์ไม่ได้แต่มันก็ไม่เจ็บมากอะไรเงี้ยครับ
ไม่เจ็บมากนะ
ครับ
อืม
แบบมีท้ออะไรบ้างไหม
นิดหน่อยนิดหน่อยครับมันก็มีช่วงท้อที่แบบ คือเราเหมือนเราฉีกกรอบออกมาคือแบบ เราแพ้ไม่ได้ยังไงเราก็ต้อง
ครับ
ห้ามแพ้เราออกจากบ้านเราเลือกที่จะออกจากบ้านมาเราต้องสู้ครับเหนื่อยก็ต้องสู้ครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
ใครที่ ให้กำลังใจเรามา
แม่ครับ
แม่พูดว่าไงบ้างอะทุกครั้ง
<laughs> ทุกครั้งที่แม่พูดเหรอแม่ก็บอกว่า ต้องสู้นะ เลือกเองอะไรเงี้ยครับ
อืม สำหรับเราเรารู้สึก ยังไงทุกครั้งที่เราได้ยินคำปลอบใจของแม่คำให้กำลังใจรู้สึก
ดีใจครับ ดีใจดีใจครับ
เห็น อ๊อฟพูดถึงคุณแม่เรารู้สึกได้เลยว่า
ว่า
อ๊อฟตื้นตันกับสิ่งที่แม่ให้มาโดยตลอดเนาะ
ครับ
ครับ
เขาในสายตาเราอ่ะครูขอถามอีกนิดนึงว่าที่ผ่านมาเราเห็นความเสียสละอะไร ในผู้หญิงคนนี้ที่มีต่อเราบ้าง
ก็ผมใช้เงินเยอะแม่เขาตักไว้ให้ผม
อืม
อืม
แต่ผมก็คืนนะครับเขาก็ใช้เงินเยอะเขาก็ เหมือนผลักดันตลอด
อืม
ให้โอกาส
อืม โอเค เอาล่ะ วันนี้เราคงจะได้ออกทะเลกันนะคะ
ครับ
ครับ
<laughs> พาพวกเราไปเที่ยวทะเลสวยๆที่พังงาหน่อยนะคะ
ได้ครับ
ความฝันที่อยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรคะ
ผมใช้ชีวิตเกี่ยวกับท้องทะเลมากผมคงเอาเงินที่ได้ไปบริจาคมูลนิธิ บ้านลำแก่นครับกลุ่มประมงพื้นบ้าน ทับละมุ
อืม
จังหวัดพังงาครับ
เยี่ยม
โอเคค่ะ
<chuckles>
อ่ะมาพวกเราพร้อมออกทะเลแล้วค่ะพร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
อ๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณอ๊อฟที่มารายการนะครับ
ครับผม
โดยบังเอิญเลยนะครับการ ได้กินปลาที่เขาตก บังเอิญมาก พี่ไปเนี่ยบ้านปูไข่ดองอ่ะ
ครับ
เจ้าสมุทรอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วเจ้าของร้านมาบอกว่าอ๊อฟเนี่ยเป็นคนตกปลามาที่ร้าน
ครับ
อ๋อ
เป็น partner กันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหปลานี่แบบสดมากอ่ะ
ครับ
ท่านผู้การครับอะไรทำให้ผู้ชายคนนี้สามารถขยายกิจการจากความฝันได้ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไปดูเรื่องราวความหลังเขาเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนเลย เป็นเด็กที่ไม่ตั้งใจเรียนเลยจริงๆฮะคือใช่ไหมอ๊อฟ
ครับ ครับ
คือถ้าเอาเรื่องเรียนนี่ไม่เอาเลยแต่ปรากฏว่าไปเจอว่ารักในสิ่งนี้
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ทำได้อย่างดีครับวันนี้เราจะบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของอ๊อฟผ่านการตามติดชีวิตเขา2วัน1คืนบนเรือของอ๊อฟครับอ๊อฟครับข้ามพี่โตเลยครับ
อืม
ทั้งท่านผู้การและท่านผู้ชมครับเราจะพาทุกท่านไปที่พังงาครับ ทีมงานครับขอชมภาพครับ ท่าเรือทับละมุอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาครับ2วัน1คืนนะครับกับภารกิจตามติดดูเรื่องราวชีวิตของออฟและทีมงานครับ
ครับอันนี้ต้องเตรียมของลงเรือก่อนครับอันดับแรก
ทีมงานไต๋อ๊อฟมีกี่คนนะครับ
วันนั้นที่ออกไป3คนครับผมน้องชายแล้วก็ลูกน้อง1คนครับ
เรือลำนี้มี2เครื่องยนต์
ใช่ครับเป็น2เครื่องยนต์ครับ
นี่อุปกรณ์ในการตกปลานะครับ
ใช่ครับอุปกรณ์ในการตกปลาครับ
โอ้โห
โอ้โหสวยมากสวยมาก
อันน้ำมันสวยมากครับ
โอ้โห
ไข่มุกแห่งเอเชีย
จริงๆเลย
โอ้สวยมากครับสวยมาก
น้องชายครับ อันนี้คือ sounder ครับ sounder คือ
สักครู่นะครับ
ครับ
อันนี้คือที่เขาไว้ดูใต้น้ำ
sounder ใช่ครับอันนี้คือ
แล้วไต๋อ๊อฟจะเห็นอะไรอ่ะ
เห็นนั่นคือเชื้อปลาครับคือว่าสมมุติว่าเชื้อปลาคือ
คำว่าเชื้อปลาคืออะไรฮะ
ปลาที่รวมกันเป็นก้อนแล้วเราเหมือน้
โอ
ยิงสะท้อนกลับมาแล้วรู้ว่าตรงนี้มีปลานะ
ลักษณะเหมือนโซน่า
ใช่ครับคล้ายๆ
มันจะสะท้อนขึ้นมาว่าตรงนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีฝูงปลาอยู่แต่ไต๋อ๊อฟก็จะไม่รู้ว่าปลาอะไร
ใช่ครับ ใช่
แต่รู้ว่ามีปลา
ใช่ครับ
แล้วเราก็จะเดินทางไปสู่จุดนั้น
ใช่ครับนี่เราเจอตำแหน่งแล้วตำแหน่งเชื้อปลาครับเราหาปลาเล็กเพื่อไปตกปลาใหญ่ครับ แวะตกลูกปลาเอาเหยื่อครับ
อ๋อจะตกปลาเล็กก่อน
นี่เราใช้หาเหยื่อนะครับเป็นเบ็ดโศกครับเขาเรียกซาบิกินะครับ มีทั้งหมด6ตานะครับ เราหย่อนลงไปเพื่อไปหาลูกเหยื่อครับ
อ๋อมี6ตาหย่อนเพื่อต้องการ6ตัวเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ ก็บางทีก็กิน3มั่ง4มั่งแล้วแต่ครับนี่ติดแล้ว
อ๋อเหรอฮะนี่คือจะตกปลาเล็กใช่ไหมครับ
ครับเนี่ยติดแล้วครับ
แป๊บเดียวติดเลย
ใช่ครับ5 6ตัว ครับ
โอ
นั่นแน่
้
เออ
นี่คือปลาทูครับ
ปลาทู
เอ้ย
ใช่ครับ
อ๋อที่เรากินกันเป็นปลาทูเป็น
น่ากินเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
เข่งๆ อ๋อ
โอ้โหจบเลยอ่ะปลาทูเลยอ่ะ
นี่เราไว้ทำเหยื่อครับ
โอ้
เฮ้ย
อุดมสมบูรณ์มาก
ใช่ครับใช่ครับ
หย่อนปุ๊บเจอเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้นี่5ตัวเนาะ
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ลงไปถ้ามันมีครับถ้ารู้ตำแหน่งมันมีหย่อนไปแป๊บเดียวกินเลยครับ
เหรอฮะ
ครับผม
นี่ภาพใต้น้ำนะครับนี่ภาพจากใต้น้ำ
ใช่ครับภาพใต้น้ำครับ
แป๊บเดียวเลย
นี่ครับจังหวะที่ตกปลาเล็กอยู่เจอฝูงอีโต้มอนครับ
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น นะ
โอ้นี่ปลาตัวใหญ่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ปลาอะไรนะครับ
อีโต้มอนครับ
อีโต้
โอ้
ใช่ครับอีโต้มอน
เฮ้ย
อ๋อคือเราไม่คิดว่าจะเจอใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับเราตกปลาเล็กอยู่แล้วเจอผมก็จัดการตกเลย โยนเหยื่อปุ๊บก็เขาก็กินเลยครับ
โอ้ยอีโต้เพียบเลย
อ๋อนี่เป็นฝูงอีโต้เลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ นี่ปลาติดแล้วนะครับ
เมื่อกี้ปลาติดเบ็ดแล้วนะครับ
ใช่ครับเนี่ยครับ
โอ้โห
โอ้
พอเราโยนเหยื่อไปก็ติดเลยครับ
ตัวเบอเริ่มเลยเหรอ
โอ้
โอ้แรงเขาเยอะมากนะครับ
ใช่ครับปลาทะเลค่อนข้างแรงเยอะมากครับ
นี่ประมาณสักกี่กิโลครับ
ประมาณ3 กิโลกว่าๆครับ
โอ้ยดูตัวใหญ่มากนะครับ
ได้แล้วครับ
โอ้สวยจังเลยอ่ะ
โอ้สีสวยด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ทานได้ไหมอ่ะ
จิ้งจอกแห่งท้องทะเลครับ นี่คือการถนอมอาหารแบบดีครับ
แล้วก็นี่คือตู้ที่มีน้ำแข็งถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้สวยอะ
โอ้สวยมากเลย
เปลี่ยนตำแหน่งครับ
จากจุดนี้ไปจุดต่อไป
ใช่ครับ
วันนี้ข้างล่างนี่คือ
ใช่ครับปลาเล็กมันเยอะมากครับนั่นแดงๆคือแผ่นลูกปลาครับผมไปไล่ตก
ไอ้ทุ่นนี่เขาเรียกอะไรอะครับ
เขาเรียกซังครับ
สั
ใช่
งบอกอะไรเราครับ
ซังคือเหมือน ชาวประมงเขาไปทำไว้ตรงนี้จะมีกองหินบ้างจะมีอะไรแบบ
ครับ
จะมีกองหินจะมีตำแหน่งที่ว่ามีปลาแล้วเราก็ไปตกปลาใหญ่ที่ตรงนั้นครับ
ท่านผู้การครับ เรากำลังจะเข้าสู่ภารกิจแล้วครับ
ครับ
เราจะท้าให้ไต๋อ๊อฟตามหาปลา ที่มีน้ำหนัก10 กิโลกรัม
อืม
คือ ในทะเลเนี่ยมีปลาเยอะแต่ปลาที่มีน้ำหนัก10
ใช่ครับ
กิโลกรัมเป็นปลาที่ค่อนข้างใหญ่ คือจริงๆมันมีมากกว่า10 กิโลกรัมแหละแต่ว่าโดยหลักการแล้วมันไม่ง่าย
มีครับ เขาฉลาด
ไต๋อ๊อฟเคยได้มากสุดหนักกี่กิโลครับ
30 กว่าโลครับ
30 กิโลนี่ใหญ่ขนาดไหนลองทำมือได้ไหมครับ
ครับก็ยาวประมาณนี้ครับกว้างก็ประมาณนี้
โอ้โห นี่คือความกว้าง
ใช่ครับความกว้าง
โอ้โห
หนาก็ประมาณนี้ครับ
แต่ไม่ง่ายคือ10 โลเนี่ยยากแล้วครับ10 โลถือว่ายากแล้ว
ก็ เขา อายุเยอะเขาก็ฉลาดเนาะเขาก็จังหวะถ้าไม่สบน้ำสบลมไม่โอกาสจริงๆเขาก็จะไม่กิน ครับ
และนี่จะเป็นโจทย์ที่เราท้าทายไต๋อ๊อฟครับแต่ก่อนอื่นจะพาไปรู้จักกับอุปกรณ์ที่ไต๋อ๊อฟใช้ในการตกปลาก่อน ทีมงานครับขออุปกรณ์ตกปลาครับ นี่คืออุปกรณ์ตกปลา
ใช่ครับอันนี้เริ่มจากคันนี้ก่อนครับเป็นคัน
ครับ
jigging ขนาดเล็กครับ jigging คือปล่อยให้เหยื่อนี่ครับ ชุบ ทนนะครับ
นี่คือเหยื่อเหรอครับ
ครับนี่คือเหยื่อครับ
นี่คือ
เหยื่อปลอมครับ
เขากินแล้วเหรอครับไม่ต้องเอาเหยื่อที่มีชีวิตไปล่อเหรอครับ
ใช่ครับผมชอบตกแบบนี้ ด้วยความชอบส่วนตัวครับแต่ถ้าเขาไม่กินจริงๆเราก็ต้องใช้ปลาตกเขา
คือปลาเขาจะเห็นเจ้าเนี่ยลอยอยู่ในน้ำแล้วเขาจะนึกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตเหรอครับ
ผม ใช่ครับเราจะหย่อนลงไปถึงพื้นครับ
อ๋อถึงอ๋อนี่มันจะมีน้ำหนักถึงพื้นเลยอ๋อ
เสร็จแล้ว ใช่ครับมีน้ำหนักครับครับเราหย่อนให้เสร็จแล้วก็ขยับมันเหยื่อมันก็จะดิ้นไปดิ้นมา
เขาเห็นขยับตัวเขานึกว่ากินได้เขาก็จะงับ
ใช่ครับ สิ่งมีชีวิตใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
คันเบ็ดต่อไปครับ
นี่ก็เป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ นี่กับเหยื่อขนาด นี่ครับ
อืม
พี่ซุปลองจับดูครับมีน้ำหนักหน่อย
อันนี้ดูใหญ่จัง
โอ้
หนักครับ
คือเดี๋ยวคือตอนแรกประมาทเขาอะก็นึกว่าเบาๆโอ้
300 กรัมครับ
โอ้จะกำลังจะพูดว่า3 ขีดโอ้
นี่หนักนะครับ
ค รูลองนึกแล้วครูลองจับ
โอ
ครั้บ
เดี๋ยวก่อนนะออฟต้องเหวี่ยงไอ้นี่ไปเหรอ
โอ
ใช่ครับอันนี้ต้องปล่อยให้ถึงพื้นเลยครับผมใช้เหยื่อขนาดนี้ตกตั้งแต่น้ำ100เมตร
้ หนัก
เดี๋ยวก่อนนะคือเขาต้อง
จนถึง ไม่ อันนี้หย่อนลงไปครับอันนี้คือลักษณะใช้หย่อนลงไปหย่อนให้ถึงพื้นครับประมาณผมใช้ตั้งแต่100เมตรจนถึง200กว่าเมตรครับ
อ๋อนี่หย่อนอ๋อ
แล้วเขามากัดแล้วเขาไม่แบบมันเป็นแข็งแข็งอย่างเงี้ยพอเขากัดเขาก็รู้ไหมว่ามันไม่ใช่ของจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็
คือถ้าเขารู้ปุ๊บจังหวะนั้นเขาติดแล้วครับ
ใช่ครับ
อ๋อพอกัดปุ๊บก็ติดเลย
เพราะมันจะมีตาเบ็ดเลยครับใช่พอกัดปุ๊บเราจะมีตาเบ็ดแล้วเราก็กระชากเลยครับ
ครับ เนี่ยครับมันจะมีเบ็ดอยู่ จะ
ใช่ครับ
อ๋อ
มีเบ็ดอยู่คือในความรู้สึกหนึ่งนะออฟพี่ซุปเข้าใจว่าบางคนก็จะรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้มันใจร้ายกับปลาเพราะรู้สึกว่าเราไปตกเขาไงแต่ในมุมของออฟเนี่ยก็คือออฟทำตรงที่เป็นอาชีพแล้วไม่ได้ว่าทำทิ้งทำขว้างเพราะนำปลามากิน
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับปลาทุกตัวมีมูลค่าครับ
ใช่ก็เลยเราเลยเข้าใจได้ว่าตรงนี้ไม่ได้ตกเล่นแต่ตกเป็นอาชีพแล้วก็ตกไปกินจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
นะครับแล้วผมว่าการตกแบบนี้เป็นการตกแบบใช้ฝีมือ
อืม
เบ็ดคันต่อไปครับ
อันนี้คือใช้เหวี่ยงละครับ
อ๋อนี่เบ็ดแบบเหวี่ยงเบ็ดแบบเหวี่ยงนี่จะตกปลายังไงครับ
ใช่ครับอันนี้ ตกปลาแบบผิวน้ำแล้วก็กลางน้ำครับ
แล้วคันเบ็ดสุดท้ายครับ
อันนี้คันใหญ่ครับที่เอาไว้ตกปลาขนาดใหญ่ค่อนข้างจะมีน้ำหนัก
ครับ
ครับ
คันเบ็ดคันนี้ตกปลาได้น้ำหนักมากสุดเท่าไหร่ครับความสามารถของเขา
ผมว่าถ้า50-60 โลน่าจะตกได้สบายๆครับ
สบายเลยใช่ไหมครับ
ครับ
แต่นี่คือแบบเหวี่ยง
อันนี้ใหญ่
ใช่ครับเหวี่ยงเหมือนกัน
แบบเหวี่ยงนะครับ ท่านผู้การครับโจทย์วันนี้ครับเราจะท้าทายให้ออฟ ตกปลาที่มีน้ำหนัก10 กิโลกรัม
อืม
คำถามคือปลาที่มีน้ำหนัก10 กิโลกรัมเนี่ยแรงเขาขนาดไหนผมเชื่อว่าท่านผู้การไม่เคยตกปลามาก่อน
อืม
อืม
แต่อยากให้ลองวัดดูว่าน้ำหนัก10 กิโลกรัมคนตกปลาเนี่ยต้องสู้กับปลาด้วยแรงขนาดไหน มีใครอยากลองไหมครับ
ก็น่าลองนะ
พี่หอยเชิญครับเชิญครับ
ได้ครับ
ขอบคุณฮะ
ไม่ได้ตกจริงครับแต่จะทำให้ดูว่าน้ำหนักประมาณเนี่ย10
แรง
กิโลกรัม
ครับ
พี่หอยรบกวนอ้าปากนิดนึงครับ
อ้าปากนะครับ เดี๋ยวนะ ผมเป็นหอยผมไม่ใช่ปลา
โทษ
นะครับผม
ครับ
ได้ครับเฟิบอ๋อต้องหมุนด้วยนะฮะ
จับดีๆนะ
พี่หอยครับผมอธิบายก่อนนะครับเดี๋ยว
อ่ะ
อ๊อฟจะดึงด้วยน้ำหนักแรงประมาณ10
เป็นปลา
กิโลกรัมของปลา
อ้าวแล้วคุณรู้ได้ไงว่า10 โล
โอ้โหจับมาตลอดชีวิตแล้ว
เบรกครับเบรกด้วยความที่ผมเซตเบรกที่ลอกนี่ครับผมก็จะรู้ว่าประมาณ10 กิโลประมาณไหนครับเรา
นี่คือเขาเส้นระบบได้
ใช่ครับนี่
ว่าน้ำหนัก10 กิโลประมาณนี้
ครับประมาณนี้แล้วเนี่ยเราจะเซตเบรก
อ๋อเซตเบรก
ครับ ใช่ครับ
คือมันจะไม่มากกว่า10
แล้วผม
กิโลพี่จะไม่มากกว่า10เนี่ยจะดึงเต็มที่ได้10
เหรอ
กิโลขอลองสัก2 กิโลก่อนหรือมันยังต้อง 10ละ
อ่ะลองดู
สองโลครับ
ขอลอง2 กิโลก่อนนะ
2 โลก็ประมาณนี้ครับ
นี่2 โลเองเหรอ
2 โล
เหรอ
2 โล
เอา
5 โล
เฮ้ยเดินมาทำไมครับ
เดินไปทำไม
ตกเรือแล้วน่ะ
5 โล
5 โลครับ
10 โลครับ
10 โลพี่หอยงัดเลยครับงัดเลยครับ
โอ้โห
งัดเลยครับ
มือเดียวไม่อยู่
โอ้แสดงว่าถ้าไม่เคยตกปลา
โอ้โห
โอ้โห
ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนตกปลา10 โลได้
ก็หนักครับ
โตอาจจะนึกว่าเขาแสดง
ครับ
โตลองนิดหนึ่งโตลองนิดหนึ่ง
โตมานี่โต แต่พี่บอกเลยนะ อย่าให้เลื่อนไปโดนนะ พี่บอกเลยว่าหนักหน่วงเลยแหละ
ครับ
โตไม่เคยจับมาก่อน
ไม่เคยครับ
ลองดูครับลองดูครับ
ผมขอจำนี่ครับ
พี่ซุปขอว่า ให้ปลอดภัยกว่าพี่หอย3 เท่า
เอาโอเคครับเดี๋ยวผมคลายเบรกให้นิดนึง
โอ้
คลายเบรก
คือ สิ่งนี้มีค่าต่อผมมากกว่าพี่หอยนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับผม
ทำไมอ่ะโต
ฮะ
ทำไม
เอากิโลครับ
ลองดูได้ครับ
น้ำหนักกิโลครับ
ครึ่งหนึ่งก่อน 5 โลก่อน 5 โล
5 โลก็ได้ครับ
5 โลครับ
5 โลฮะซ้ายซ้ายซ้ายดันไว้ให้แน่นดีขวายึดมั่นดีทำที่พี่บอกไว้
10 โลครับ
10 โลครับ
นะ
โอ้โห
นะโอ้โห
โอเคครับโอเคครับ
อ๋อโอเค
ไม่ได้แสดง
พี่
หูย
หนักจริง
หอยครับตัวอธิบายนิดนึงว่าน้ำหนักเป็นไงครับ
คือผมว่าถ้าไปถ้าผมแบบนี้นะแล้วเจอจริงๆแล้วอันนี้มันแค่มันไม่สะบัดนะ
ครับ
ยังขนาดนี้ถ้าสะบัดผมว่าผมอะล่วงตามมันไปที่แหล่งกำเนิดมันแน่นอน จริงๆมีสิทธิ์ตกอะสมมุติเอาไอ้เบ็ดเนี่ยไปตกพวกปลากระดีปลาช่อนมันจะกินไหม
ยกปวดเดียวขึ้นมาเลยครับ
เหรอ
สะบัดทีเดียวขึ้นมาเลยครับ
กระชอนไหมพี่
กระชอนดีกว่า
กระชอนนะ
ไม่ต้องใช้เบ็ดขนาด 50,000 หรอก
ขอบคุณครับพี่หอยขอบคุณครับโตครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยหนักจริงหนักจริง
ขอบคุณครับ
หนัก
โอ้ยตกน้ำเลยนะ
หนักหนัก
พี่หอย ทำไมพี่หอยเดินไม่ตรงอะครับ
ฮะผมโดนฟาดไปนิดหนึ่งครับ
ไม่มีทางที่จะยก
อ๊อฟเดี๋ยวเรากลับไปยืนที่เดิมครับ
หัวขึ้นมาได้เลยอะ ตัวโน้มเลย
คืออยากให้โตกับอยากให้พี่หอยทราบว่าแรงปลาเป็นยังไงดังนั้นเนี่ยการจับปลา10 กิโลไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ครับ
อย่างแรกคือหาให้เจอก่อนอย่างที่สองจะจับเขาขึ้นมาได้ไหมและนี่คือภารกิจที่เราจะตามไปดูชีวิตของอ๊อฟว่าเขาจับปลาอย่างไรครับ
ครับ
ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป 2 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ